สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า EP สอง บทที่ ห้า เอฟ บี สิทธิชัยพันธะ รหัส สองสองสาม บทที่ ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหา ตา ภิกขุสัง เคนะสัตถิทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกะถาตูหิเทวตาภูยะเยนะสันติปติตาโหนติภวัน ตังทัสนายะภิกขังภิกขุสังคัญจะอัทโขอตุนังสะสุทธาวาสยาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิเทวตาภูยะเยนะสันติปติตาโหติภวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาตุ เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโส สัมมินชิตังวาพาหังปะ สาเลยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมัน เชยะอะ วะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวตาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาภควตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอตโนอุชุมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริ ยานินัก รักขันติปันทิตาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปารีคังอินทะขีลังอัฏฐจะมะเนชาเตจรันตี สุทธาวิมราจักขุมะตาจัต สุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังกตาเสนะเตสมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะ ริปูเรสันตีติ อัตถโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยปุยะเยนะภิกขเวสสสูโทกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสย ถา ปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมัตเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิอิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะ สาธุกังมนะสิ กโรธะภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมากะ ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะรันสีรีลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะ มนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาภิยโยปัญจสเตยตวาวเนป กาปิ ลวัฏฐเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะกมรุงสัตวาพุทธัสสะ สะสาสนังเตสัมปาตุระหะหุ ญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสะ ตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสะตังเอเก สหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาภุตา อหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวิขัตขิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภูมากาปิ ระวัฏฐาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสสหัสสาเหมะ วตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ภูมิพิโลราชคะหิโกเวปุล ลัสสะนิ เวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปริปุ ปยิรุปาสติภูมิพิโรราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตระ รัตโถ ปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินท นามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติปุม พันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะมหโวอินทะนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ปัจฉิ มันจะทิสังราชาลุวิรูปักโข ปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง ปุริ มะทิสัง ทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทะทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิววัฏทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุ เทนตุเวทินตุวิตูจะวิทุโต สหจันทโนกามเสโถจะกินนุพันธุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะ มาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพจะ นะ โลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะติม มะพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพโพสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนา ทะตะรัฏฐา จะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราชาสหสาหรันติทิพาทิสาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทา ตทา นาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธกันหาหิ วาจาหิสุปัฏหะยันตานาคาสุปันนาสุรณะมัง กังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมุทธัง อสุราสิตาภาตะโรวาวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริ ปุตตานังสัพเพเวโรจะนามะกาในสันในหิตวาภะลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสหโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยทะ ตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเต ทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เวนเทนตุจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปะ ปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุ รักขิตานักขันติปุรักขิตวาอาคูมันทพรา หกา วะสูนังวาทะโวเสโถสักโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนชุติมันโตวันนะวันโต โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง อะหาคูสหเทวาชรมัคขิสิขา ริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลย ยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สมานาสหาสมานามานุสามานุ สุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายายัต ยาสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเวเทวา วิจักขณาสทามตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนทะ นะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัตยะสัสสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูจะอา ถาคูปะระนิมมิตาทะเสเตทัสทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนาน มันนวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโม คะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจัตุตาอิทธิมโตสหสนังกุมาโรติโส จะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมา พิติทติอุปนันปันโนสุมัน ชุติมันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโส ทะเส ทะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะ มัชโตอาคาหา ริโตปาริวาริโตเตจะสัพ เพอภิกันเตสินเทเทเวตพรัมมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกัน หัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตถะโกจิ นังอิทิตัตถะ มหาเสโนกัน หเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโก เมโคทะนะยันโตสุวิสุโกตถาโส ปัจจุทาวัติสังกุโท อสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัค ขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิตสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปกะมรุงสัตวาพุทธรัต สะพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิ อิชะยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภู เตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ